กองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมทุกเมื่อเพื่อพัฒนาประเทศ
นักรบสีน้ำเงินเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาส กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 พันเอกณัฐาภูมินิกร ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 และเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 7 นาย ร่วมกับอำเภอศรีเชียงใหม่ นำสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น ที่นอนปิกนิก ข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่ม กองบัญชาการกองทัพไทย มอบให้แก่ประชาชนที่ประสบอัคคีภัยจำนวน 4 หลังคาเรือน ในพื้นที่ชุมชนวัดช้างเผือก หมู่ 13 ตำบลพันพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ที่จังหวัดมุกดาหาร พันเอกสันทัศน์ ชำนาญเวช ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 4 นาย พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 9,000 ลิตร สนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภคจำนวน 1 เที่ยว ให้แก่ประชาชนบ้านงิ้ว ตำบลโนนยาง อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ที่ขาดแคลนน้ำเนื่องจากระบบประปาหมู่บ้านชำรุด ที่จังหวัดเลย พันเอกอาทิตย์ แก้วดวงใหญ่ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตร จำนวน 1 คัน ดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคจำนวน 1 เที่ยว ให้กับราษฎรจำนวน 2 ครัวเรือน ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ เนื่องจากมีน้ำใช้ไม่เพียงพอ เนื่องจากปัญหาภัยแล้ง ในพื้นที่บ้านหนองแคน ตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย
กองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อมช่วยเหลือประชาชนทุกเมื่อทุกเวลาและทุกโอกาส